คุณแม่คะทำไมคุณแม่ต้องกินเพอร์พีด้วยคะ
เอาอีกไหม ป๊าป๊าเอาหมูอีกไหมครับ
อ่ะ แล้วคุณแม่สั่งมาเท่าไหร่
แม่กลัวอ้วนค่ะแม่กลัวมีพุง
อะไรนะครับ
แม่สั่งมาสองเหรอ
และถ้าเกิดว่าแม่กินเพอร์พีทแม่จะเป็นยังไงคะ
มาครบสองหรือยัง
จะผอมค่ะ
เอาอีกไหมอ่ะ
อืม
ตัวไม่เอาแล้ว
เพราะว่าคุณแม่ช่วยเรื่องแบบช่วยกินใช่ไหมคะทุกคน แล้วคุณแม่ช่วยผอม ไม่น่าจะช่วย ต้องถามคุณแม่เพราะว่ามันต้องได้ยินเสียงน้องอย่างเดียว
โอเค อ่าน้องพูดเลยค่ะน้องพูดเลยค่ะ
แล้วคุณแม่กินแบบอร่อยมากเลยใช่ไหมคะ
อือหือ อร่อยสุดๆค่ะ
เพราะว่า เราช่วยเรื่องมี มีแบบพุงยุบเราแบบ มันทำมาจากที่ร้านนะคะแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็จะใส่ใส่ที่พุงยุบอะไรนะคะ
ค่ะแล้วถ้าเกิดว่าแม่ไม่กินเพอร์พีทเนี่ยแม่จะอ้วนไหม
อ้วนค่ะ
อ๋อดังนั้นแม่ต้องกินเพอร์พีทไปตลอดใช่ไหมคะ
ใช่เลยค่ะแต่จริงๆน้องแบบคิดว่าน้องใส่สังเกตคุณแม่กินเพอร์พีทบ่อยมาก น้องสังเกตคุณแม่เห็นน้องเห็นเห็นคุณแม่ชอบกินเพอร์พีทบ่อยมากเลยน้องก็ชอบไปแอบดูคุณแม่ถ่ายรูปคุณแม่
อืม อ๋อ โอเคงั้นยืนยันให้หน่อยว่าคุณแม่กินจริงไหมต้องหันมองหน้าแล้วค่ะทีเนี้ยคุณแม่กินจริงไหมคะคุณแม่กินจริงไหม
ไม่ได้ กินจริงค่ะ
อ๋อกินแล้วสวยไหม